ได้ไหม preparing แล้วเดี๋ยวมันต่อเสร็จมันก็ไลฟ์เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
ต้องเราต้องคอยดูหน้าเพจว่ามันขึ้นหรือยัง เปิด My Voice เดี๋ยวขอแชร์ลิงก์ก่อนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอสักอีกสัก2 นาทีนะคะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวรอสักอีกสักสองนาทีนะคะ ยังไม่ได้พูดค่ะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้า ตอนนี้หนูพูดได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ได้ยินกันไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวอีก1 นาทีเราเริ่มเลยเนาะเดี๋ยวจะสอน วันนี้จะเป็นสอนวิธีการสมัครเข้าใช้เทคโนโลยีของบริษัท iBot น้อยนะคะ ก็คือบอทน้อย Voice นะคะ ผ่านโครงการ OTOD AI Transformation ของ depa Thailand ค่ะ ก็เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะระหว่างที่สอนอยู่ก็เดี๋ยวมีทีมงานช่วยดูค่ะ แล้วเดี๋ยวตอบตอนท้ายไลฟ์นะคะโอเค ก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะฟอยนะคะ เป็นแอดมินบอทน้อยค่ะ ก็ดูแลเกี่ยวกับบอทน้อย Voice นะคะ เป็น support ลูกค้าบอทน้อย Voice ค่ะ แล้วก็ดูแลการสมัครบอทน้อย Voice ผ่านโครงการ OTOD ด้วยนะคะ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีสมัครเข้าใช้เทคโนโลยีของ iBot น้อยค่ะ ก็คือบอทน้อย Voice นะคะ ผ่านโครงการ OTOD AI Transformation ของ depa Thailand นะคะซึ่งบอทน้อย Voice เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ได้เข้าร่วมกับโครงการของ depa นะคะ โดยโครงการเนี่ยจะสนับสนุนให้ SME รวมถึงเกษตรกร ได้นำเทคโนโลยี AI เนี่ยเข้ามาช่วยต่อยอดธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้นค่ะ โดยโครงการนี้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะขอแนะนำแพลตฟอร์มบอทน้อย Voice ก่อนนะคะ ก็บอทน้อย Voice เนี่ยเป็นบริการแปลงข้อความให้กลายเป็นเสียงค่ะ มีเสียงให้เลือกเนี่ยมากกว่า 400 เสียงเลยนะคะ มีทั้งเสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก แล้วก็รวมถึงเสียงภาษาถิ่นเหนืออีสานใต้ด้วยค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ยรองรับได้มากถึง 23 ภาษาเลยนะคะ สามารถใช้บอทน้อย Voice เนี่ยได้ทั้งบนมือถือ บนเว็บไซต์ รวมถึงบน Canva ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะใช้เว็บไซต์เราเนี่ยในการทำสื่อโฆษณา คอนเทนต์เสียงต่างๆ วิดีโอ Presentation สื่อการเรียนการสอน หรือว่าคอนเทนต์เสียงต่างๆ ประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับโครงการ OTOD ของ depa นะคะ ทางบอทน้อยเนี่ยให้มากถึง 600,000 point เลยนะคะ ก็สำหรับ 600,000 point เนี่ยสามารถทำคลิปคอนเทนต์เสียงเนี่ยสั้นๆ ประมาณ 30 วิได้ประมาณ 2,000 คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเป็นคลิปสอนการใช้งานบอทน้อย Voice บน Canva นะคะ
สอนทำคลิปขายของลง TikTok โดยใช้ Canva และเสียงพากย์ AI บอทน้อย Voice เปิด Canva ขึ้นมา ค้นหาดีไซน์ขนาด TikTok ทำการ add วิดีโอ หรือสร้างชิ้นงานเพิ่มใน Canva เพิ่มโลโก้ รูปสินค้า ภาพพื้นหลัง รวมถึงรายละเอียดของสินค้า หลังจากที่เราสร้างชิ้นงานของเราเสร็จแล้ว มาสร้างเสียงพากย์กันดีกว่า โดยไปที่เมนูแอป และพิมพ์ค้นหาบอทน้อย Voice กดเลือกบอทน้อย Voice และทำการเชื่อมต่อให้เสร็จสิ้น จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการจะสร้างเสียงลงในกล่องข้อความได้เลยครับ เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว ให้ทำการเลือกเสียงพากย์ จากนั้นกดปุ่ม Generate Voice Over เสียงที่สร้างก็จะมาอยู่ช่องด้านล่างของชิ้นงาน จากนั้นปรับเสียงให้ตรงกับชิ้นงานและลองฟังได้เลยครับ
สีกลิ่นเหล็กเลย
อยากมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นด้วยการทานสิ่งสังกะสี เพียงวันละ 2 เม็ด สั่งซื้อได้ที่ Facebook Nature Balance ได้เลยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานบอทน้อย Voice บน Canva นะคะ ก็สามารถสร้างเสียงเนี่ยมาทำโฆษณาได้ง่าย ๆเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นฟีเจอร์มา Ad ค่ะที่อยู่บนเว็บไซต์บอทน้อย Voice เนาะก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยคิดคำโฆษณา แค่ใส่ข้อมูลสินค้าของเราลงไปเนี่ยค่ะ AI ก็จะช่วยคิดคำโฆษณาคำโปรโมทให้เลย ก็เหมือนผู้ช่วยด้านการตลาดที่สะดวกมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูคลิปตัวอย่างนะคะ
ฟีเจอร์มาแอดช่วยให้คุณสร้างโฆษณาออนไลน์ได้ง่ายสุดๆเลยล่ะ เริ่มต้นก็ง่ายมากครับ แค่เลือกโหมดที่อยากใช้ก่อนเลย จากนั้นก็กรอกข้อมูลที่ต้องการให้ครบ เหมือนบอกผู้ช่วยว่าอยากให้ช่วยทำอะไร เสร็จแล้วก็เลือกสไตล์กับความยาวของเนื้อหาได้ตามใจชอบแล้วก็กดสร้างข้อความได้เลย พอได้ข้อความแล้วก็ยังเลือกเสียงพูดได้ด้วยนะ จะ Copy แก้ไขหรือลบข้อความก็ทำได้หมดเลย ถ้ายังไม่ถูกใจก็ไม่ต้องห่วง แค่กดปุ่มทำให้ดูโน้มน้าวมากกว่านี้ ระบบก็จะช่วยปรับให้ใหม่ทันที พอได้ข้อความที่ชอบแล้วก็กดสร้างเสียง เพื่อฟังหรือจะดาวน์โหลดไว้ใช้ต่อก็ได้เลย แถมยังดูประวัติการสร้างได้ด้วยนะ เผื่ออยากกลับมาแก้ไขหรือเพิ่มเสียงทีหลังก็สะดวกสุดๆ ลองใช้ดูสิฟีเจอร์มาแอดทั้งง่ายทั้งสนุกสร้างโฆษณาได้ในพริบตาเลยครับ
โอเคค่ะ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นแนะนำบอทน้อย Voice นะคะ แพลตฟอร์มของเรา คร่าวๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสอนการสมัครนะคะ สมัครใช้งานบอทน้อย Voice ผ่านโครงการนะคะ ก็เบื้องต้นค่ะ อันดับแรกก็คือพิมพ์ใน Google นะคะ แล้วก็เข้าไปที่AI transform.depa.or.th นะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณสีเหลืองๆ แล้วก็ให้แป๊บนึงนะคะ ให้เรากดเลือกไปตรงแถบข้างบนนะคะ เป็นสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็ขั้นตอนต่อไปมันก็จะให้เลือกเป็นD voucher หรือว่า D transform นะคะ ของบอทน้อยเนี่ยก็จะเข้าร่วมในส่วนของ D voucher นะคะ กดตรง D voucher เนาะ แล้วก็มันจะให้เลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายว่าเป็นSME รายย่อยหรือว่าเกษตรกรนะคะ แล้วก็เลือกให้ตรงกับ ของเราที่เราจะสมัครนะคะ ต่อไปก็จะเข้าสู่หน้าที่ให้เลือกว่าเราสนใจเทคโนโลยีตัวไหนเนาะของเราก็จะเป็นคือบริษัท iBot น้อยจำกัดนะคะ อันนี้คนสมัครผิดเยอะนะคะ ก็อย่าลืมว่าต้องเป็นบริษัท iBot น้อยจำกัดค่ะ จะพิมพ์ค้นหาเลยหรือว่าจะเลื่อนเลื่อนลงมา ค้นหาก็ได้ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วกดตรงดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะมาหน้าที่ให้ดูรายละเอียดค่ะ แล้วเราก็ กดสมัครเข้าใช้เทคโนโลยีค่ะ พอกดสมัครเข้าใช้เทคโนโลยีมันก็จะเด้งมาหน้าให้สมัครนะคะ ก็มีให้กรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ แล้วก็ข้อมูลธุรกิจของท่านนะคะ เสร็จแล้วก็กด submit ค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาเว็บไซต์จริงๆนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ค่ะ นี่เป็นหน้าตาเว็บไซต์ของดีป้านะคะ เข้ามาเสร็จแล้วเราก็จะกดตรงนี้ค่ะ สมัครเข้าร่วมโครงการเนาะ แล้วก็ของเราก็เลือกเป็น D voucher ค่ะ เดี๋ยวจะขอเลือกเป็นSME ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ค่ะ สามารถพิมพ์ได้เลยว่าเป็น iBot น้อยค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยเนาะ iBot น้อย อันนี้นะคะ อย่าสมัครผิดนะ คนสมัครผิดเยอะเลย แล้วก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ นี่แล้วก็อ่านรายละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็กดเลื่อนเลื่อนลงมาแล้วก็กดตรงสมัครเข้าใช้เทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ข้อมูลส่วนตัวเนาะเป็นชื่อสกุลเลขประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์อีเมลค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจนะคะ ชื่อธุรกิจของเราเนาะแล้วก็ที่อยู่ต่างๆ แล้วก็มีให้เลือกประเภทธุรกิจค่ะ มีกิจการเจ้าของคนเดียว นิติบุคคล บริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือว่าเป็นหาบเร่แผงลอยตลาดนะคะ ก็เลือกไปเลยสมมติเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ เป็นกิจการประเภทกิจการค่ะขายต่อไปก็จะเป็นกรอกข้อมูลในรายละเอียดของการทำธุรกิจนะคะ อันนี้ก็จะกรอกเป็นธุรกิจของเราว่าทำเกี่ยวกับอะไรค่ะ แล้วก็ในส่วนของปัญหาของธุรกิจและผลที่คาดหวังอันนี้เน้นนิดนึงนะคะ ก็คือต้องกรอกให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีของเราก็คือบอทน้อย Voice เนาะเป็นแปลงข้อความเป็นเสียงนะคะ ก็เช่นสมมุติของเราเป็นร้านอาหารเป็นธุรกิจรายละเอียดธุรกิจเป็นร้านอาหารนะคะ สมมุติเนาะร้านอาหาร ปัญหาของธุรกิจก็อาจจะเป็นร้านไม่เป็นที่รู้จักการทำสื่อประชาสัมพันธ์ยังไม่สะดวกยังเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะ ผลที่คาดหวังก็อาจจะเป็นมีคลิปโฆษณาไปโปรโมทลงโซเชียลทำให้ร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้นลูกค้ามากขึ้นประมาณนี้ค่ะกรอกเป็นเกี่ยวกับธุรกิจของเราเนาะปัญหาธุรกิจของเราแล้วก็แต่ว่าต้องสอดคล้องกับเทคโนโลยีของบอทน้อยด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแนบเอกสารนะคะ ก็ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ยเขาจะให้แนบเป็นทะเบียนพาณิชย์นะคะ แต่ว่าสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวที่ไม่ได้จดทะเบียนเนาะเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็แนบเป็นสำเนาประชาชนเซ็นสำเนาถูกต้องค่ะ มาแทนในช่องนี้ได้เลยค่ะ ก็กดแนบ ก็มันก็จะเด้งไปอย่างนี้ค่ะ ก็แนบมาเลย เสร็จแล้วก็อ่านคำยินยอมนะคะ เลื่อนเลื่อนอ่านจนครบนะคะ แล้วก็กดยินยอมเนาะแล้วก็กด submit ได้เลย แค่นี้ก็คือสมัครเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อควรระวังนะคะในการสมัครค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มีคนสมัครเข้ามาเนาะประมาณ 40 กว่าคนเนี่ยค่ะ ก็อันนี้ฟอย list ปัญหาที่เจอนะคะ ที่ผู้สมัครยังแบบว่าค้างยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนึ่งก็คือต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ จะเว้นช่องใดช่องหนึ่งไม่ได้นะคะแล้วก็แนบเอกสารให้ถูกต้องตามธุรกิจที่เลือกอะค่ะ เช่นสมมุติเป็นนิติบุคคลนะคะ ก็ต้องแนบหนังสือรับรองบริษัทไม่ใช่แนบเป็นสำเนาประชาชนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเกษตรกรเนาะก็ต้องแนบหนังสือรับรองการเป็นเกษตรกรเนาะไม่ใช่แนบแบบว่ารูปหน้าร้านหรือว่ารูปอะไรอย่างนี้มานะคะก็จะไม่ถูกต้องเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ชื่อผู้สมัครอะค่ะ ต้องตรงกับชื่อในเอกสารประกอบการสมัครนะคะ เช่นถ้าเป็น นิติบุคคลอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นบริษัทจำกัดเนาะแนบหนังสือรับรองบริษัทมา ต้องชื่อผู้สมัครอะค่ะ ต้องเป็นชื่อเดียวกับ ผู้ถือหุ้นในเอกสารรับรองบริษัทนะคะ ถ้าจะเป็นชื่อใครก็ได้ค่ะ ถ้ามีสองคนก็จะเป็นชื่อคนใดคนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าจะเป็นชื่อคนอื่นนอกเหนือจากผู้ถือหุ้นไม่ได้นะคะ ถ้าเป็น กิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ยค่ะ เป็นแนบทะเบียนพาณิชย์มาเนาะก็มีชื่อคนเดียวใช่ไหมคะ ก็ต้องชื่อผู้สมัครอะค่ะ ก็ต้องตรงกับในเอกสารที่แนบมาค่ะ ต่อไปเป็น ปัญหาและผลที่คาดหวังที่แจ้งเมื่อกี้เนาะว่าต้องกรอกให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีของบอทน้อยค่ะ ถ้ากรอกไม่สอดคล้องเนี่ยเขาจะตีกลับมา แล้วก็เดี๋ยวแอดมินเขาก็จะโทรไปหาลูกค้านะคะ ว่าให้เปลี่ยนปัญหาเปลี่ยนผลคาดหวังให้สอดคล้องอะไรอย่างนี้อีกทีนึงอะค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่กรอกให้ครบถ้วนหรือว่าไม่กรอกให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะช้าไปอีกอะค่ะ step การ process การทำงานการอนุมัติอะไรก็จะช้าไปอีกนะคะ ก็แนะนำให้กรอกให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเลยดีกว่า แล้วก็ สุดท้ายค่ะสำหรับ SME ที่แนบหนังสือรับรองบริษัทมาเนาะต้องแนบให้ครบทุกหน้านะคะ ส่วนใหญ่ที่สมัครมาSME แนบมาแค่หน้าแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้นะคะ ต้องแก้เป็นแนบมาให้ครบทุกหน้าค่ะ ก็อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลย ถ้ามีแก้เอกสารหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนไม่ถูกต้องเนี่ยฟอยจะเป็นคนโทรไปประสานอีกทีนึงให้แก้ แล้วก็จะมีเมลแจ้งไปด้วยค่ะประมาณนี้ อันนี้ขอให้ทุกคนที่สนใจเนาะ สแกนเข้ากลุ่ม Open Chat ของ บอทน้อย Support โครงการนี้นะคะ ก็จะสามารถถามตอบ ใน ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็งงสงสัยตรงไหนก็คือถามได้ตลอดเลยนะคะ มีทีมงาน support ตลอดค่ะ สแกนได้เลยนะคะ <laughs> บอสตูนเปลี่ยนไป <laughs> ครูอาร์มสวัสดีค่ะ เป็น FC บอทน้อย หนูก็เป็น FC ครูอาร์มนะคะ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกที่หนูไลฟ์แทนบอสตูนนะคะ ก็ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยค่ะ ใครมีคำถามตรงไหนสงสัยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ หนังสือรับรองต้องอายุไม่เกิน6 เดือนด้วยใช่ใช่ค่ะต้องอายุไม่เกิน6 เดือน อืม <laughs> ครูนุ่น <laughs> ผิดตรงทักครูอาร์มคนเดียวนะคะ ถ้าเป็นแม่ค้าหาบเร่คงไม่มีเอกสารแนบอ๋อถ้าเป็นแม่ค้าหาบเร่ให้แนบเป็นรูปหน้าร้านแล้วก็แนบเป็นสำเนาประชาชนมาค่ะรูปถ่ายหน้าร้านเนาะแล้วก็เป็นสำเนาประชาชนค่ะ <laughs> พูดเก่งมากเลยค่ะอันนี้หน้าม้าของบอทน้อยไหมคะ <laughs> ใครมีคำถามอื่นๆเพิ่มอีกไหมคะ เอา พี่ตูนจะตกงานแล้วนะคะไลฟ์หน้าครูอาร์มขอบน้องฟอยต่อ <laughs> พี่ตูนตกงานแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวอย่าลืมเข้ากลุ่ม Open Chat นะคะถ้ามีคำถามอะไรก็เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมในแชทได้ค่ะ แม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์เหรอคะเดี๋ยว อืเดี๋ยวขอสอบถามทางดีป้าให้อีกทีรบกวนลูกค้าเข้ากลุ่ม Open Chat ไว้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งคำตอบผ่าน Open Chat อีกทีหนึ่งนะคะ ขอโปรโมทอีกรอบอันนี้เราจะได้เครดิตบอทน้อย Voice ถึง600,000 point โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เออเข้าไม่ได้เดี๋ยว Open Chat เดี๋ยวจะมีทีมงานอนุมัติอีกทีหนึ่งนะคะเข้าไปรอก่อนได้ค่ะพิมพ์เป็นชื่อแล้วก็เป็นชื่อธุรกิจของตัวตอบคำถามเป็นชื่อธุรกิจของตัวเองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวกดรับ Open Chat สักครู่นะคะ ตอนนี้อนุมัติทั้งหมดที่ คำส่งคำขอมาแล้วนะคะเข้าได้ไหมคะ Open Chat เข้าไปเป็น ค่ะ มีคำถามอื่นๆอีกไหมคะ เดี๋ยวใครมีคำถามอื่นๆ หรือว่าคำถามอะไรอีกสามารถถามใน Open Chat ได้เลยนะคะ เดี๋ยวประสานกับทางดีป้าแล้วก็เดี๋ยวตอบคำถามทีนึงค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูจะไปแล้วนะทุกคน <laughs> หนูเขินมาก ขอบคุณทุกคนที่มาดูมาเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอน้องปอยใหม่ค่ะ พี่ตูนตกงานแล้ว <laughs> ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ หนูไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะ กดหยุดไลฟ์ยังไง